ในที่สุดอาจารย์โอดะก็ได้ confirm ให้เรารู้กันสักทีนะครับว่าตำแหน่งของ ห้า ผู้เฒ่าเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนตัวกันได้ แล้วแน่นอนว่าพออาจารย์แกเปิดประเด็นมาให้ขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าแฟนๆอย่างพวกเราไม่เกากันต่อแกก็คงจะเสียใจแย่ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาชวนคุยถึงพลังของฟิกเกอร์แลนด์กาลิงหลังจากที่ได้ขึ้นแท่นตำแหน่ง ห้า ผู้เฒ่าคนใหม่กันครับ
AniKub。
เรามาเริ่มกันจากมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันก่อนนะครับ การที่อยู่ดีๆกาลิงโผล่มาแทนที่แซเทิร์นในห้องของ ห้า ปู่แล้วบอกว่าเหล่าสหายผู้เฒ่าทั้งหลายมาทำให้โลกนี้ดีขึ้นไปด้วยกันเถอะนะ มันมีจุดสังเกตให้เราได้คุยกันเยอะเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงแล้วนะครับว่าพลังของพวก ห้า ผู้เฒ่าเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่พลังของพวกเขาเอง แต่ว่าเป็นพลังที่ได้รับมาจากอิมอีกทีนึง เพราะว่าในฉากที่แซเทิร์นโดนลงโทษเนี่ยเขาร้องขอความเมตตาจากอิมออกมาถูกไหมครับไอการที่อิมสามารถลงมือกับแซเทิร์นได้ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ยังอยู่ที่แมรี่จัวมันก็แปลว่าอิมเนี่ยเขาน่าจะมีความสามารถบางอย่างที่ทำให้เขาควบคุมพลังของพวกห้าผู้เฒ่าได้ แล้วถ้าใครจำได้ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ยพวกเราจะได้เห็นเอเมดปลดปล่อยพลังฮาคิราชันของจอยบอยออกมา ผลของมันก็คือการสลายร่างปีศาจเต็มตัวของห้าผู้เฒ่าทุกคนนะครับแล้วก็ถีบส่งสี่ผู้เฒ่าที่โดน summon เด้งกลับไปที่แมรี่จัวได้เลย ซึ่งในฉากฉากนี้เนี่ยพวกเราจะได้เห็นอิมร้องแล้วก็สั่นออกมาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับเหมือนกับว่าเขาได้รับผลกระทบบางอย่างจากฮาคิของจอยบอยเข้าไปด้วย การที่เราเห็นอิมเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะหมายความว่าพลังส่วนหนึ่งของอิมเนี่ยก็น่าจะอยู่ในตัวห้าผู้เฒ่าทุกคนใช่ไหมล่ะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามาสังเกตกันต่อจากที่เรารู้ตอนนี้เนี่ยพวกห้าปู่เขามีรูปแบบพลังเหมือนเหมือนกันอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือร่างกายของพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันสามารถฟื้นฟูกลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดนะครับแล้วก็พลังอะไรสักอย่างที่คล้ายๆกับพลังของผลปีศาจสายโซออน มาดูเรื่องพลังฟื้นฟูร่างกายกันก่อนนะ ถ้าใครจำได้นะครับใน flashback หลายๆตอนเนี่ยเช่นตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับฉากเมื่อ สองร้อย ปีก่อนหลังจากที่เอเมดไปบุกที่แมรี่จัว ตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบหก ช่วง สามสิบแปด ปีก่อนในเหตุการณ์บนเกาะก็อดวัลเล่หรือว่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับช่วงที่เล่าอดีตของคุมะ พวกเราจะเห็นว่าหน้าตาของแซเทิร์นเนี่ยมันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิดเดียว แล้วในช่วงสุดท้ายของเอ็กเฮดนะครับตั้งแต่เริ่มสู้กับแซเทิร์นในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า จนออกจากเกาะในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยพวกเราจะเห็นว่ามันมีหลายครั้งมากๆเลยนะครับที่พวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยโดนโจมตีไปเท่าไหร่ พวกเขาทุกคนเนี่ยก็จะฟื้นฟูกลับมาอยู่ในสภาพปกติเสมอเลย อย่างกับว่าร่างกายของพวกเขาเนี่ยมันถูกหยุดเวลาเอาไว้นะครับให้ฟื้นฟูกลับมาอยู่ในจุดนี้อย่างเดียว มันแปลว่าการโจมตีปกติธรรมดาเนี่ยมันก็น่าจะทำอะไรพวกปู่แกไม่ได้เลยนะครับ แต่ถึงมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับพวกเราก็ยังจะเห็นได้ว่าร่างกายของพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขาก็ยังมีรอยแผลเป็นให้พวกเราเห็นได้อยู่ แบบแผลที่คอของจูปิเตอร์นะครับหรือว่าที่หางคิ้วของแซเทิร์นคือถ้าเราไปดูใน community ของวันพีซเนี่ยแฟนๆหลายคนตั้งสมมติฐานกันไว้ว่าพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยเขาเป็นอมตะกันถูกไหมครับแต่จากที่เราเห็นในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า การที่แซเทิร์นโดนจัดการไปได้เนี่ยมันก็หมายความว่าพวกเขาไม่ได้เป็นอมตะจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าพวกเขาเป็นอมตะแผลพวกนี้มันก็น่าจะต้องไม่มีถูกไหมครับเพราะว่าพวกปู่แกมีพลังในการฟื้นตัวให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่าเนี่ยก็คือการที่พวกเขาน่าจะได้พลังบางอย่างมาหลังจากที่ได้ถูกเลือกขึ้นมาเป็นห้าผู้เฒ่า ส่วนแผลพวกนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นแผลเก่านะครับตั้งแต่สมัยเขายังเป็นคนปกติอยู่นั่นเอง เหมือนกับกาลิงนะครับที่เราเห็นเขาสมัยหนุ่มๆในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบหก แล้วในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยถึงค่อยมาได้ตำแหน่งห้าผู้เฒ่าทีหลังแปลว่าการลิงก็น่าจะเพิ่งได้รับพลังบางอย่างมาถ้าเรามาคิดแบบนี้เนี่ยมันก็จะเข้าใจได้มากขึ้นทันทีเลยถูกไหมครับถ้าเรื่องที่อิมแบ่งพลังส่วนหนึ่งมาไว้ที่ห้าผู้เฒ่ามันเป็นจริงเนี่ยหนึ่งในผลลัพธ์ที่คนพวกนั้นจะได้ก็น่าจะเป็นพลังในการหยุดเวลาร่างกายของตัวเองเอาไว้ไม่ให้มันแก่ไปมากกว่านี้จนเหมือนกับการเป็นอมตะนั่นแหละซึ่งถ้าใช่เนี่ยเรื่องที่เราเห็นซาเทิร์นแก่ลงทันทีมันก็อาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าการที่เขาเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมาจากการที่อิมเลิกหยุดเวลาแล้วก็ดึงพลังคืนก็ได้ทีนี้เรามาดูเรื่องพลังของผลปีศาจกันบ้างนะครับในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่เนี่ยก็คือตอนแรกที่เราได้เห็นร่างไฮบริดของแซเทิร์นซึ่งจากเมฆสีดำที่หลังร่างกายครึ่งคนครึ่งสิ่งมีชีวิตมันมีความคล้ายกับผลปีศาจสายโซออนที่ตื่นขึ้นมาแล้วแบบของรุจิเลยใช่ไหมครับแล้วก็ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ พวกเราก็ได้เห็นร่างเต็มตัวของห้าผู้เฒ่าทุกคนหลังจากที่แซเทิร์นเนี่ย summon เพื่อนๆมาจากแมรี่จัวเพื่อจัดการกับลูฟี่ด้วยแล้วในตอนเดียวกันนะครับพวกเราก็จะได้เห็นนาซึจูโร่เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างร่างเต็มตัวกับร่างไฮบริดพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่เราจะเข้าใจไปว่าพลังของพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันน่าจะเป็นพลังของผลปีศาจสายโซออนโมเดลอะไรสักอย่างที่เรายังไม่รู้แต่ว่าทุกคนสังเกตไหมครับว่าฉากแนะนำพลังเต็มตัวของพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยอาจารย์โอดะเขาไม่ได้บอกชื่อผลปีศาจออกมานะครับแต่ว่าบอกเป็นชื่อของปีศาจตัวนั้นออกมาตรงๆเลยแทนทั้งที่ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นผลปีศาจเนี่ยกรอบการแนะนำตัวละครมันจะเป็นชื่อของผลปีศาจขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตามมาว่ามันคือโมเดลอะไรเช่นฮิโตฮิโตโนมิโมเดลนิกะของลูฟี่ริวริวโนมิโมเดลเทอราโนดอนของคิงหรือว่าริวริวโนมิโมเดลแบคคิโอซอรัสของควีนไอการที่เราเห็นห้าผู้เฒ่าโดนแนะนำเป็นชื่อของปีศาจมันก็อาจจะหมายความว่าร่างปีศาจพวกนี้มันก็อาจจะไม่ใช่พลังของผลปีศาจสายโซออนแต่ว่าเป็นพลังอื่นที่เรายังไม่รู้จักหรือเปล่านะครับคือถ้าเราดูดีๆเนี่ยพวกเราจะเห็นว่าคอนเซปต์พลังที่อิมกับพวกห้าผู้เฒ่ามีเนี่ยมันคล้ายๆกับหลายๆพลังที่ถูกแนะนำในเรื่องมาก่อนหน้านี้แล้วมากๆเลยนะครับอย่างเรื่องของคอนเซปต์ความเป็นอมตะกับวิญญาณในมังงะตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม ที่เราเห็นว่าวิญญาณของบรูคเนี่ยสามารถลอยกลับมาเข้าร่างของตัวเองจากโลกหลังความตายได้ฉากนี้เนี่ยมันทำให้เราได้รู้ว่ามันมีพลังที่สามารถดึงวิญญาณจากโลกหลังความตายกลับมาใส่ตัวให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นอมตะได้แล้วเรื่องของบุ๊กเนี่ยมันยังช่วย support ความเป็นไปได้เรื่องที่ร่างของพวกห้าผู้เฒ่าอาจจะถูกหยุดเวลาเอาไว้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครจำซีนนี้ได้เหตุผลที่บรูคบอกว่าทำไมเขาถึงเป็น skeleton แบบนี้เนี่ยสาเหตุมันเป็นเพราะว่าวิญญาณของเขากลับมาที่ร่างของตัวเองช้าเกินไปนะครับตอนนั้นร่างกายของเขาเนี่ยมันกลายเป็นกระดูกไปแล้วซึ่งคำพูดของบรูคตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเขากลับมาที่ร่างของตัวเองทันก่อนหน้าที่จะกลายเป็นกระดูกเนี่ยร่างกายของเขาก็อาจจะได้ความเป็นอมตะแล้วก็ถูกหยุดเวลาเอาไว้เหมือนกับพวกห้าผู้เฒ่าหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องคอนเซปต์ของปีศาจในมังงะตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่ลัทธิบูชาซาตานในเกาะนามาคุระเนี่ยถามบุ๊กว่าเขาเป็นซาตานใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าหลายๆ ครั้งคำว่าซาตานเนี่ยก็ถูกใช้แทนคำว่าปีศาจถูกไหมครับซึ่งถ้าเราเอาไปรวมกับบทสัมภาษณ์จากฟิล์มเรดที่อาจารย์โอดาบอกว่าคอนเซปต์ของราชาปีศาจเนี่ยมันมีอยู่จริงในวันพีชมันแปลว่าโอกาสที่ปีศาจจะมีอยู่จริงในวันพีชเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีสูงถูกต้องไหมครับแล้วถ้าทุกคนยังจำกันได้เหตุการณ์ที่เกาะนามาคุระเนี่ยมันจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นวงแหวน summon อีกด้วยพอเราเอาไปรวมกับการที่ท็อตมิวซิก้าเนี่ยถูก summon ออกมาได้เหมือนกันมันเลยทำให้เรื่องที่ซัตเทิลถูก summon มาโผล่บนเอเฮดในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิ สิบสี่ หรือว่าที่ปู่แกเองอัญเชิญเพื่อนๆออกมาในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ มันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ถูกใบ้เอามาไว้แล้วเลยใช่ไหมล่ะครับนอกจากนั้นคอนเซปต์ของการแยกวิญญาณก็ถูกใบ้เอามาไว้ในเนื้อเรื่องแล้วเหมือนกันนะครับในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสองเนี่ยเวกาพังเคยพูดเอาไว้ว่าเวลาที่มีคนจากโลกนี้ไปน้ำหนักตัวของพวกเขาเนี่ยจะหายไป ยี่สิบเอ็ด กรัมซึ่งน้ำหนักที่ว่าเนี่ยก็คือน้ำหนักของวิญญาณของคนคนนั้นแถมในตอนนี้ปู่แกยังบอกด้วยนะครับว่าวิญญาณเนี่ยมันมีอยู่จริงๆในมังงะตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับพวกเราจะได้รู้จากโคบี้ว่าวิทยาการที่เอาผลปีศาจไปใส่ไว้ในอาวุธหรือว่าสิ่งของต่างๆได้เนี่ยมันก็เป็นผลงานของเวกาพังเหมือนกันแล้วถ้าเกิดเราเชื่อกันว่าผลปีศาจเนี่ยมันมีวิญญาณสิงอยู่จริงๆนะครับเหมือนกับที่ลูกน้องของโดฟามิงโกพูดเอาไว้ในมังงะตอนที่ เจ็ดร้อยสาม การที่เวกาพังสามารถเอาผลปีศาจไปใส่ในอาวุธได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าปู่แกมีเทคโนโลยีบางอย่างที่สามารถแยกเอาวิญญาณพวกนั้นไปยัดใส่ในอาวุธได้หรือเปล่านะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ปู่หัวแอปเปิลนี้หรอกนะครับที่ดูเหมือนว่าจะสามารถแยกวิญญาณออกมาทำอะไรบางอย่างได้เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันบิ๊กมัมเนี่ยเธอก็มีพลังที่สามารถแบ่งวิญญาณของตัวเองออกมาแล้วก็เอาไปใส่ในของสิ่งอื่นหรือว่าชิงวิญญาณของศัตรูมาไว้กับตัวเองก็ทำได้เหมือนกันและนี่ผมยังไม่รวมความสามารถในการถอดวิญญาณของบรูคนะครับที่อาจจะใช้อธิบายการที่พวกห้าผู้เฒ่าที่อยู่ที่แมรี่โจสามารถว้าไปโผล่ที่เอเคสแล้วก็ถูกส่งกลับมาหลังจากจบเรื่องได้ก็ได้นะครับพอเรามาดูข้อมูลกันแบบนี้นะครับก็แปลว่าถ้าอิมจะแบ่งพลังของตัวเองหรือว่าวิญญาณของตัวเองไปไว้กับพวกห้าปู่ได้เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้แปลกอะไรและถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยการที่ฮาคิของจอยบอยโดนพวกแก๊งห้าปู่แล้วส่งผลมาถึงอิมมันก็สามารถถูกอธิบายได้ง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะครับเอาจริงๆแล้วคอนเซปต์ของฮาคิวิญญาณ และก็การแบ่งวิญญาณเนี่ยมันมีเรื่องให้เราได้คุยกันเยอะเลยนะครับเอาไว้ผมมาทำคลิปแยกให้นะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเล่ากันยาวแน่ๆทีนี้ถ้าเกิดเราเชื่อว่าพลังของพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยเป็นพลังที่ได้รับมาจากอิมมันแปลว่าการที่กาลิงเข้ามาเป็นห้าผู้เฒ่าคนใหม่แทนแซเทิร์นเนี่ยเขาก็น่าจะได้พลังของวิญญาณปีศาจกับพลังในการหยุดเวลาร่างกายตัวเองมาจากอิมเหมือนกันถูกไหมครับคำถามก็คือว่าแล้วพลังปีศาจที่กาลิงได้มาเนี่ยมันจะเป็นพลังของอะไรซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สองทางนะครับหนึ่งเลยก็คือพลังดั้งเดิมของแซเทิร์นซึ่งถ้าใช่หน้าตาของกาลิงก็คงออกมาประมาณนี้หรือว่าถ้าไม่นะครับมันก็เป็นพลังอื่นที่เรายังไม่รู้จักเพราะว่าอย่างของห้าผู้เฒ่าเซตเก่าเนี่ยร่างปีศาจของพวกเขามันก็มีไอเดียมาจากหลายที่มาอยู่นะทั้งโยไคของญี่ปุ่นหมูปีศาจในตำนานของจีนแล้วก็ไหนจะหนอนทะเลทรายที่หลุดมาจากไหนก็ไม่รู้อีกซึ่งในวันที่มังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ออกมาเนี่ยมันก็มีคนตั้งทฤษฎีพลังของกาลิงกันเต็มเลยนะครับแล้วทฤษฎีที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือพลังของเฟนริลครับจุดสังเกตของทฤษฎีนี้ก็คือพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขาอยู่ในธีมการตั้งชื่อตามดวงดาวใช่ไหมครับอย่างมาร์สก็คือดาวอังคารวอลเครีดาวพุธจูปิเตอร์ดาวพฤหัสวีของนัตสึจูโร่เนี่ยก็มาจากวีนัสที่เป็นดาวศุกร์ส่วนแซเทิร์นก็ดาวเสาร์แล้วกาลิงเนี่ยถึงชื่อของเขาจะไม่ได้อยู่ในธีมของดาวเคราะห์นะครับแต่จากลักษณะตัวละครของเขาที่มีทรงผมรูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมันก็น่าจะสื่อถึงการเป็นตัวแทนของพระจันทร์ถูกไหมครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะครับที่หนึ่งในดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของดาวเสาร์หรือว่าก็คือแซเทิร์นที่เป็นห้าผู้เฒ่าคนก่อนเนี่ยมันก็มีดวงจันทร์อยู่ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าเฟนริลพอดีด้วยแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของดวงจันทร์นะครับที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ให้มันน่าสนใจคือถ้าพูดถึงเฟนริลเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะนึกถึงตำนานนอร์สหรือว่าก็คือตำนานเทพเจ้าตอนเหนือของยุโรปอย่างสงครามแร็กนาร็อกกันใช่ไหมครับเพราะว่าเฟนริลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทในสงครามครั้งนี้ด้วยทีนี้ถ้าเราไปดูกันต่อพวกเราจะเห็นว่าในวันพีซเนี่ยมันมีธีมเกี่ยวกับตำนานของนอร์สเยอะมากเลยนะครับในตำนานของสงครามสิ้นโลกเนี่ยหนึ่งในตัวละครสำคัญที่ทำให้เกิดแร็กนาร็อกก็คือโลกิแล้วในวันพีซตอนที่ แปดร้ ร้อยห้าสิบแปด พวกเราก็มีโลกิที่เป็นเจ้าชายของเอลบาฟในตำนานของเทพนอร์สเนี่ยจะมีต้นอิกดราซิลต้นไม้ที่เชื่อมโลกทั้งเก้าเอาไว้ด้วยกันนะครับและกันในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พวกเราก็จะได้เห็นว่าต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางเอลบาฟก็ถูกเรียกว่าต้นอิกดราซิลเหมือนกันด้วยในคำทำนายของสงครามแร็กนาร็อกนะครับบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเฟนริลหลุดออกจากโซ่พันธนาการของคนแคระงูยักษ์จอมมุงการหยุดงับหางของตัวเองหรือว่าถ้าโลกิหลุดจากพันธนาการเนี่ยแร็กนาร็อกก็จะเกิดขึ้นสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่เทพทุกตนเนี่ยจะถูกจัดการและพื้นโลกเนี่ยก็จะจมลงสู่ท้องทะเลไม่ใช่แค่นั้นนะงูยักษ์จอมมุงการงับหางตัวเองเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของโอโรโบรอสถูกไหมครับไอการที่มันเลิกงับหางตัวเองเนี่ยมันก็แปลว่าสัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมของโอโรโบรอสเนี่ยจะถูกทำลายแล้วในวันพีซมันก็มีอะไรที่คล้ายกับสัญลักษณ์ของโอโรโบรอสอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครจำได้นะครับในมังงะตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโบกี้กับดอรี่เนี่ยเคยพูดเอาไว้ใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ฮะโคคุทำลายไม่ได้เนี่ยมันมีเพียงอย่างเดียวก็คืองูสีเลือดซึ่งในช่องคำพูดนี้เนี่ยมันน่าจะหมายถึงเรดไลน์นั่นเองมันแปลว่าความหมายเชิงสัญลักษณ์ของเรดไลน์เนี่ยก็เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของโอโรโบรอสถูกไหมล่ะครับกับอีกอย่างก็คือในเนื้อเรื่องช่วงเกาะเงือกเนี่ยมาดามเชอรี่ทำนายเอาไว้ว่าลูฟี่จะเป็นคนทำลายเกาะเงือกใช่ไหมครับถึงตอนนี้พวกเราจะได้เห็นไปแล้วว่าลูฟี่เนี่ยไม่ได้ทำลายอะไรเลยจริงๆกลับกันเนี่ยลูฟี่เป็นคนช่วยเกาะเงือกเอาไว้ด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเราเชื่อว่าการทำลายที่มาดามเชอรี่พูดถึงเนี่ยมันคือการที่ลูฟี่ทำลายเรดไลน์จนมาพังลงมาโดนเกาะเงือกที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าวงกลมของเรดไลน์เนี่ยมันจะมีช่องโหว่เกิดขึ้นแล้วศึกสุดท้ายของวันพีซก็น่าจะเริ่มต้นขึ้นตอนนั้นเหมือนกับการที่งูยักษ์จอมมุงกันเลิกงับหางของตัวเองนะครับแล้วสงครามแร็กนาร็อกก็เกิดขึ้นน่าสนใจใช่ไหมล่ะไม่ใช่แค่นั้นนะในคลิปที่แล้วเนี่ยเรากล่าวกันไปเรื่องที่แชงเขาอาจจะมีฝาแฝดส่วนกาลิงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดหรือแม้กระทั่งความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นพ่อของแชงใช่ไหมครับประเด็นก็คือถ้าเกิดเราเชื่อว่ากาลิงเขาคือเฟนริลจริงๆเนี่ยพวกเราก็เอาเรื่องนี้มากล่าวกันต่อได้อีกนะครับพวกเราจะเจอว่าดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของดาวเสาร์นอกจากเฟนริลแล้วเนี่ยมันก็จะมีดวงจันทร์อีกสองดวงที่ชื่อว่าสโกกับฮาติอยู่ด้วยเรื่องน่าสนใจก็คือตามตำนานของนอสแล้วเนี่ยเฟนริลเขามีลูกหมาป่าสองตัวเหมือนกันนะครับชื่อว่าสโกกับฮาตินี่แหละสโกเป็นหมาป่าที่ไล่ตามดวงอาทิตย์นะครับก็เปรียบเสมือนแชงที่ไล่ตามพระอาทิตย์หรือว่าก็คือการที่เขาไปตามหาจนเจอผลนิกะแล้วก็ไปแย่งมาจากรัฐบาลโลกส่วนฮาติในตำนานนอสเนี่ยก็เป็นคนที่ไล่ตามพระจันทร์นะครับก็เปรียบเสมือนการที่ฝาแฝดของแชงเนี่ยอยู่กับพระจันทร์แล้วก็ไล่ตามดวงจันทร์อย่างกาลิงจนกลายไปเป็นภาคีอัศวินเทพแบบที่เราเห็นในมังงะตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม แล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกเอาไปว่าในตำนานของกรุงโรมนะครับมันมีตำนานเรื่องของโรมูลัสกับเรมุสที่พูดถึงฝาแฝดที่โตขึ้นมาจากการดูแลของหมาป่าตัวหนึ่งใต้ต้นไม้ที่ชื่อว่าฟิกที่คล้ายกับคำว่าฟิกกแลนด์มากๆแล้วคือถ้ากาลิงเขามีพลังของหมาป่าจริงๆเนี่ยนอกจากเรื่องน่าสนใจที่มันไปสอดคล้องกับเฟนริลแล้วนะครับมันก็ยังจะเชื่อมโยงกับหมาป่าที่เลี้ยงเด็กฝาแฝดสองคนใต้ต้นฟิกอีกด้วยฟังมาถึงตรงนี้ผมว่าหลายคนอาจจะเถียงว่าเดี๋ยวนะครับไอตอนที่เราเห็นกาลิงในอนิเมะเนี่ยผมของกาลิงมันเป็นสีบลอนด์นะไม่ใช่สีแดงเรื่องพ่อของแชงค์เนี่ยมันกาวไปหรือเปล่าแต่ทุกคนรู้ไหมครับเวลาคนที่ผมสีแดงเป็นธรรมชาติเนี่ยตอนที่พวกเขาแก่ตัวลงไปนะครับผมของพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นสีเทาแบบผมหงอกแต่ว่าจะเป็นสีบลอนด์หรือว่าสีขาวแทนอ่ะแล้วก็ผมแถมให้อีกข้อนะในมังงะเล่มสี่พันล้านที่ออกมาโปรโมทฟิล์มเรดเนี่ยมันจะมีหน้าที่อาจารย์โอดะเขาวาดฉากที่โรเจอร์เจอแชงค์ในกล่องสมบัติหลังจากเหตุการณ์ที่ก็อดวัลเล่เอาไว้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเรามาสังเกตกันดีๆนะครับเสื้อของแชงค์ใน panel นี้มันมีการวาดสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ดวงดาวแล้วก็พระจันทร์เอาไว้ด้วย อ๋อแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าแชงค์เขามีฝาแฝดจริงไหมเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย